อะอะอะ ใครกันนะอยากกินเค้กรู้นะ เอา ไม่ต้องกังวล เพราะเค้กเจก็มี เขาใช้นมถั่วเหลืองแทนนมสด ไข่ไก่ก็ไม่ใส่ ลองชิมดูหน่อยนะ ว้าว อร่อยอ่ะ อร่อยมากอ่ะ รับรอง เจสิบวัน รับรอง เจสิบวันปีเนี้ย ไม่แตกรถให้เล็กหรอก